<laughs> ตามแล้วพี่น้องตามแล้วเรียบร้อยอุ้ยหางหางปื๊ด
จับอะจับอะ
ปื๊ด หาง
จับหางได้ไหม
จับหางได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว นี่ไม่ออก ไอ้ไล่ออกเลย
เฮ้ย
ดึงออกเลยอย่าปล่อยมันเด้อ
ปล่อยพอได้หรอก
ปล่อยบ่ได้มันสิกดยาก
ปื๊ดพี่น้องเบื้องนี้ครับ ออกมาเร็วอือ อือพันวัดจับ จับเราพี่
สวัสดีครับพานวัดวิถีบ้านดอนครับ
สวัสดีครับพระลุงวิถีบ้านดอนครับ มื้อนี้ว่าสิไปหาขุดหนูครับ อืมว่านเข้ามาแล้วว่าหั่น
นี่ เออวันนี้มาสองคนพี่น้อง
เออ มาสองคนสามคนละกับมือกล้อง
นี่อาวุธครับ
<laughs> สิหมานหรือบ่หมานครับ
เออ
นี่แต่ว่ามันขุดง่ายดอกฝนตก
มาวานเขา
ไปบ้างครับ
มาวานเขาพ่อไว้นะครับนี่อยู่นี่
ติดตาม อืม
ไปครับ
คู่หนึ่งครับ
เอาครับพี่น้อง
ต้องเห็นที่ไหน
ตอนนี้ก็ถึงจุดแล้วครับ เฮ้ยท่านวัดโอ้เปียครับพอง
หูความหมดแล้วครับ
หมูครับ นี่ครับเป็นหวงเลยอู้ หนูยังก็นะลุง
หนูหางดอกครับหนูหางดอก
โอ้หนูหางดอก
บ่หลายตัวหรอกครับ
อาจจะเป็น ตัวเดียว เอาครับ
ตัวเดียวคือเก่าแต่ว่ามันสิ คุ้นง่ายอยู่ดอกแต่ว่ากันแท้เพิ่น
<laughs> กดหนอครับ เขาเกิดมานี่กัดเขาเบิดครับพี่น้อง
ก้นห่วย
ต้องสาสางครับ
หวยใหญ่อยู่ไส
หนู
ที่คุย หาม
ไปครับ พระลุงพระวัดกำลังลงมือครับพี่น้อง ไปรอเบิ้งครับ โอ้โหเห็นหนูแล้ว
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
โอ้เบิ้งใกล้ๆพี่น้อง
เห็นไหมครับนั่นนั่นนั่นเห็นตัวหนามนั่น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 
เออนั่นนั่นเห็นแล้วครับโอ้อยู่ไกลหน่อยนึง เนี่ย
คุบคุบคุบ ก็จีตัวหน่อยใช่เนาะบัดนี้ หนูตัวเดียวเหรอครับเดี๋ยวเบิ้ง
น่าเรียนแล้วเอา
หยอกมันยังไง
อืมเยี่ยมอ่าอ่าอ่าพี่น้องเห็นแล้ว
น่าสู้เลยครับ
เอา เหรียญโอ้ ซับจุ่มดังมัน
น้อยหรอกนี่เดี๋ยวอยู่
ปื๊ดเสียงกัดนะพี่น้อง คัก เอาเห็นหางแล้วอ่ะ
หางกดมาเลย
ดิสโก้ดิสโก้ โอ้ย โอ้ย หางนะ
หนูน้อยครับหนูน้อย
โอ้ ตามไปเนี่ยตามไปเนี่ยเออ
แม่นบ่
เมียน เจ็กตัว
นี่ตัวหน่อยเถอะ
น้อยเถอะ
โอ้ตาย
คนละตัวเหรอวะ
ตัวเดียวกัน
โอ้ย
มันบอกมันขด
อืมออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
หางอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮัลลุงเจอแล้วครับ
มามา
เฮ้ยเฮ้ย
ได้แล้วครับ
เนี่ย เนี่ยดิสโก้ดิสโก้
เสร็จไปหนึ่งครับ
เดี๋ยว
เอ้ย
สั่งมา
ใช่ล่ะ อ่า
หักแขววะหักแขววะ
แต้มหนึ่งครับพี่น้อง หนึ่งแต้มผ่านไปเอ้ยไปครับ
แก้ว วับลงไปเออ เดี๋ยวก่อน
นี่พี่น้องไปครับถมกันแท้เขาวะนี่
นี่จะตัวเอา
นี่ครับมาเป้าหมายที่สองครับนี่
หูไม่ใช่ครับ
เอฟ เอฟ ซี ชี้เป้าให้แล้วครับบน เอฟ ซี
เนี่ย
เอฟ ซี ชี้เป้าให้ไว้หนูห่างไปได้ไว้ท่านว่า
หูอันเลยครับพี่น้อง
ครับจะได้ลงมือขุดแล้วครับบัน ขาลุง ลงมา
เอา
นำหูนี่ก่อนเลย
เอาพี่น้อง
บ่บวกเราปิดไปเลย
บ่มันกัดมือ
มาลงขุดไปครับหัวซอดหัวออกนี่ครับเอาละครับ เอา
เหลี่ยมหัว เหลี่ยมหัวล้วนแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว
เอาละครับ
ไปแล้วไปแล้ว
พันมาเตรียมแล้วครับ สูตรดั้งเดิมครับ
ไปแล้วไปแล้ว ตามไป ย้อนขึ้นเถอะ
เฮ้ย ไกลแล้วพี่น้อง เพิ่งครับ ไกลแล้วพี่น้องไกลแล้วครับ เพิ่งครับจีได้ปะ ตะเกาบ่ผ่านนะ
จับหางแล้วมาออกมา
นี่
ออกมา
ฮัลโหล
บ่ออกว่ะ
เจ้าหางแล้วพะนะ
เสียมปล่อยปัง
อืด
มาแล้วครับมาแล้ว
ออกมา
ค่อยๆแล้วครับ ดึดดึดเห็นหางมาพี่น้องเอ้ยนี่
เอ อ
เออวันนี้ครับ
เม็ดปล่อยเลย
อู้ สุดยอด
ปล่อยมีตัวเดียวนี่แหละ เห็นป่ะ สอดโซ่วะ
มันผุ่งบ่ได้ มันหูน้อย
เห็นแต่หัวพอบ่เนาะ
เออมามามา
เอาเสียว
มา ที่เด็ดครับ
ฮ้อนฮ้อน
แต้มสองพี่น้อง
แต่ที่มัวฮ้อน
นี่อ่ะเอ้
ได้อีกแล้วครับ
ย
แก้วเจออีกแล้วครับ อีกขวยหนึ่งครับนี่
ไฟที่สาม
ครับผม ติดตามพี่น้อง
กำลังจีโคตรครับพี่น้องนี่ถากไว้แล้วครับ นี่
ขวยใหม่ๆเลยนี่ คนไงหรอครับอันนี้
ดินทรายอ่อยต่อยพี่น้อง
ว่าหันเป็น
เบิ้งครับ
อู้นี่
ฮะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
อู้ดูดูยศยศยศ
โอ้บ่มีเปียวแน่นอน
ฮะ
โอ้ เอาละดินดินมันเงี้ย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 แล้วพี่น้อง
เล่นวะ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 
นั่นนั่นหันหาแล้วเอ้ยจุดจุดเอ้ยเอ้ยโอ้ดีนี่นี่
จับหางจับหางจับหาง เฮ้ยเฮ้ย หยุดหยุดหยุดกำคอ
โอ้
เล่นมาได้บ้างนี่
เอ้ยเอ้ยอู้อ้วน
เฮ้ย
อ้วนดีพี่น้อง เนี่ยครับ
ตัวเดียววะเหรอ
พูดอีกไหม งานนี้ แต่ที่ชอบนี่แล้ว
นี่แล้วเนี่ย
มา
นี่ละนี่ละออกแท้ โอ้ยไอ้วัด เห็นแนวอื่นซะอย่าก้นออกซื้อเถอะ
อุ้ย
เอาเลยพี่น้อง
นั่นละมาอะไรหูนะ
ไฟสำคัญครับ
โอ้
ฮะ
ไก่อยู่
บ่ไกล
มีหูแยกบ่ต้องเสาะ
บ่บ่บ่แยกแล้ว
เสาะเบิ้งดีๆ
มันตำเพียงแล้วบ่หัน
เอาเลยพี่น้อง คุณครับ พันลุงกำลังก้นไหลมาอุ้ยนั่นลุงเอาเสียมเป็น
หูยืนตื่นดิ
หามันออกทางคุณนะ
จุกร้อน โอ้
บ่บ่มันแยกแล้วขุดแยกหูแยกแล้ว
แยกไปทางไหน
มันแยกมันตกโผงอีกนะโผงสองเด้อถึงๆนะ
เอาพี่น้อง เบิ่งครับ หันวัดล้อให้มันดันครับผม
น้ำมันถึกดึกมันหลุด
อ่าผู้หนึ่งก้นไหลครับผู้หนึ่งหนีหนีเปียวมันครับว่าหันเดอะตึบตึบเลยครับเตียวบออก <laughs> ตามแล้วพี่น้อง ตามแล้วเรียบร้อยอุ้ยหางหางปื๊ด
จับอะจับอะ
ปื๊ด หาง
จับหางได้ไหม
จับหางได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว นี่ไม่ออก ไอ้ไล่ออกเลย
เฮ้ย
ดึงออกเลยอย่าปล่อยมันเด้อ
ปล่อยพอได้หรอก
ปล่อยบ่ได้มันสิกดยาก
ปื๊ดพี่น้องเบื้องนี้ครับ ออกมาเร็วอือ อือพันวัดจับ จับเราพี่น้องปี๊ด หนูทนไง ปื้อ
<laughs> จัง
จัง
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวผู้
ปื้อ
ตัวเลยล่ะ
สุดยอด
โอ้เมียพี่น้องเอ้ย นี่ครับ แก้วครับได้แล้วนี่
โอเค
เออแวะมาเก็บผักอีตู้ครับ มาพ่อพอดีเลยขุด ได้อีหลีครับนี่มันขุดง่ายงามนี่
ใส่โลครับใส่โลนี่
เขอเลยครับ
ตัวเก็บโลเนาะ
แก้วครับแก้ว
ซ้ำขาเอาเบิ้งพี่น้องเบิ้งเทียบใส่ขาเลยครับ เพี่ย
เฮ้ยเมีย
ซ้ำขาพี่น้อง
โลพอดีครับ
เออ
ได้อมครับได้อม
ไปวันนี้เฮา
ไปเก็บผักอีตู้เขาบ้านไปครัวครับ พอดีหิวเขาละบ้าน
เออ ไปครับพี่น้อง
ไปครับแก้ว ครับบ้านใส่เคียงแล้วครับ แดงจึงครึ่งเลยครับ
เออ
คิดว่าสิเผ็ดอยู่ แก้ว นี่นะมันก็แซ่บครับ แต่มันฮูฮ่าฮูฮ่านี่นะ
<laughs>
แดงจึงครึ่งเลย
นี่อ่ะ
ไม่กินได้บ่ <laughs> ที่แดงครับ
นี่แหละที่เด็ด
อู้ถือกินป่ะครับ
หอมห่วย
หอมครับ ตัวเสียไปหาหมอเด้อพี่น้องเลย เอาครับใส่ผักพี่น้อง ใส่อันนี้ลงไปเนี่ยแซ่บแท้
เนี่ย ความโปงเหรอครับ คือผีตัวโพ้นนะครับพี่น้อง
ของแท้เลยครับ ไปเก็บผักอีตู้นะครับไปพ่อบักเขือ กินกล่อมเลย
เออ ดวงดีครับ
ได้ขัวเลยครับ
แม่เพี่พี่น้อง
เต็มกระทะอาญาเดี๋ยว
แต่แซ่บครับ
หนูมันตัวน้อยๆนะครับ เก้าขีดครับเก้าขีด
เฮ้ย
มาครับพี่น้อง ขวหนูกับสู้แล้วครับพร้อมที่ลงมือแล้ว
เออ
มาครับมา
ตอนจะเป็นก็เนื้อครับ
เนี่ย
เมีย
เอ้ย
บ้านเขากับเมียพอยังไปก้นหนูอีกครับ
ท่านวัด
อยากให้เบิ้งอยากให้พี่น้องเบิ้งได้เบิ้งได้นั่นแหละครับติดตามได้นะครับเด้อ
เออ
วิถีบ้านดอนนะครับเด้อ
เนี่ยเดี๋ยว เอ้ย
จากเป็นก่อนครับ
ครับตอนหนังวือ
เดี๋ยวอมบ่เดี๋ยวอมบ่
แก่เมียครับ
เดี๋ยวครับลืมคำคำเข่าบัดเนี่ยโอ้
ผ่านเลยวะ
โอ้
แซ่บแซ่บแซ่บ
ใจผมอยู่ครับใจแย่อมโดนเด้อ ลวกปากเลยครับ <laughs> ห่อน
อื้อหือ
มาเด้อพอดี พี่น้องเอ้ย
มาเด้อครับเด้อ
เก็บที่เพิ่น
ปานตุ๋ยบ่อยู่ครับมื้อนี้
มาครับ อืมเจ็บๆพี่น้อง เจ็บๆเหมือนกันครับ อืมเนี่ยพี่น้อง ทำยังไง
หนังครับ
ที่เด็ดเลย
แซ่บคือเอาครับหัวหนูก็ได้ย้ำนี่ก็ได้
เออ
มันเงื่อน
มาครับ เต็มคำ อื้อหือ
เร็วพอกันนี้นะครับลูกโดด
อื้อหือ
มักเพชรนี่ต้องมีลูกโดดครับ ของแท้มาสั่งจากเมืองเลยครับ
อื้อหือ
หน่วยเดียวได้เรื่องครับ พูดได้ว่าปลูกพริกเพชรนี่คือว่าแก้ผ่าปลูกแล้วครับเพชรครับ
อื้อ เออ
โอ้ไปแล้วพันวัดก็ได้
สูตรผู้เฒ่าวันวาครับ สูตรผู้เฒ่าวันวาให้ดีครับ
ตกน้ำครับ
ทางเมืองเลยวันวาไหมครับ
กลัวบักทนไงวะน่ะ
เนี่ยพี่น้อง หางครับ หางนี่เจ็บซ้ำดามส่วนครับใหญ่เลยหนูตัวนี้ สุดยอด เออ อืม แซ่บอืมผมเขาจำเข้าไป อือ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บแซ่บ
เอาเที่ยงครับจ้าเลยเที่ยงแล้วล่ะบ่ายสาม
โอ้
เดี๋ยวเบิ่ง
ท่านหมูไปเลย เดี๋ยวอมปะ
ห้อง
มาแสบไปหาหมอครับ
เอ้ย จัดไปจัดไป โอ้นี่พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ลงน้ำครับน้ำขุ่นมุดปลาบ่ได้ หืม
ลูกโดดครับเนี่ย เดี๋ยวก็ไป
ก็ให้โอ้ย
จับไหน
สวัสดี
ผมก่อนครับมันห่อน บ่มบ่ได้ครับมันห่อน
เอาเด้อครับเด้อเอาครับ กินข้าวกันครับบัดนี้ ขออนุญาต จบคลิปไปเพียงแค่นี้แหละครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อช่องวิถีบ้านดอนด้วยครับ กดเข้าไปยกโป้ครับแชร์ครับ
เนี่ย
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ได้โอม